สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้เฮาสิมาเฮาหว่านปุ๋ยหว่านเอียงแล้วละเราจะมายามลอบนะคะ ตอนเที่ยงนะคะเฮาจะเอาไปเผา ขั้นในปลาคอเฮาก็สิเอาไปเผากินก็ตำมะฮุงขั้นในหอยได้ปู
ได้บักหอยอะเนาะ
เฮาก็สิเอาไปต้มกินก็ตำมะฮุงนะคะ ทุกคนค่ะ ไปยามกันเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะปลาข้อน้อยค่ะ
ฮะ ได้อีหยังกะ
ข้อน้อยหอย
โอ้เสียงโมนะ ได้ปลาโคน้อย เอ้าบ่แม่นปลาดุกบ่นะพวก ปลาดุกตัวนั้น ได้ปลาดุกจักตายหือบ่ตาย
ไป
ได้ปลาดุกค่ะเดี๋ยวพอเราสิเทเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยถอยออกมาก่อน
โอ้ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่
ได้ปลาดุกใหญ่สั่น ได้หอยพร้อมนะคะเฮาก็สิเอาไปอัน นั่น
ปลาดุกไง
เดี๋ยวค่อยสิเอาอันนี้ขึ้นอีกอันนึงขึ้นมาไว้ถาพ่อเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าข่อยเทบ่เป็นดอก ข่อยย่านข่อยเฮ็ดของเพิ่นมุนแต่ว่าข่อยเอาขึ้นจากอันนี้ได้อยู่ มื้อนี้เฮาได้ปลาดุกนะคะ คลิปอันก้อนนั้นนี่ อี พี แรกเฮาได้ปลาคอ อี พี นี้เฮาสิได้ปลาหยัง พี่น้อง <laughs> เจ้าเบิ่งดูข่อยเอาขึ้นว่าซั่นมีแต่บักหอย <laughs> เจ้าเบิ่ง <laughs> มีแต่บักหอยกับปลาอันเค็งน้อยตัวนี้ เจ้าว่าแนวไหนนี่ <laughs> พวกเจ้าว่าแนวไหนเอา แสดงว่าตัวนั้นหมานกว่านะคะรอบตัวนั้นหมานกว่าหมู่ ได้ทุกข่อยมาย่ำไหนได้ตลอดเลย โอ้ พี่น้องคนเดินเงินหลาย ปลาหน่อยร้อยดิ้ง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 อยู่ทุกคน พวกเจ้าเบิ่งปลาหน่อย พวกเจ้าเห็นปลาหน่อยบ่ ปลาข้อหน่อยปลาพวกปลาอันนั้นหน่อย ร้อยดิ้งดิ้งอยู่พุ่นพวกเจ้าเห็นบ่พุ่นเต็มอยู่ เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเฮาถาพ่อมา ใส่อันนี้ อย่างหน่อยเฮาก็สิได้กินปลาดุกกับ ตำหุงอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ฮ้อน เอาเขาอันนี้เพิ่นวานปุ๋ยแต่ว่าของอัน
บ่
มันเขียวใบต้นนะของเรานะ
โอ้เขาดำมาเอาเป็นสิ
พวกเจ้าเบิ่งเขาดำเขาเจ้าฮักแต่มาดำวังไหนนั่นเด้คงอัน เท่าดองกำนัน เชียวแล้วเพื่อขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย เบิ่งมันแตกก่อเขียวไว้ว่าซั่น คงทวดแล้วแล้ววะเนี่ย อันนั้นนะผู้ใดเสิหันเพิ่นนำคงตุเรียบบ่
เรียบ
พุ่นพี่น้องอันนั้นเขาเจ้าดำเอาพูนไกลๆพุ่นทางนั้นก็ดำเอาไกลๆพุ่นเขาเจ้าดำเอาได้นั่น อันนั้นของผู้ใดนะกังห่มนะ
หมูม่อนวะ
แม่นบ่
เอาใส่คู่กันไป ค่อยขามจะเอาถุง
เฮาได้พักได้อันนี้แล้วทุกคนเฮาสิไปยามอันต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวเฮาสิขึ้นเมื่อแล้วค่ะ แล้วเราจะไปเลยค่ะ เฮาสิขึ้นเมื่อ ยามรอบขึ้นมาหาปิ้งปลากินสวยหอยเฮาก็สิเอาไปต้มพุ่นผักโหมเหบว่าแม่นหน่อยๆเด้พี่น้องลายอยู่เด้ พุ่น หมูปลาหน่อยๆก็ลอยดิ้ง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 อยู่พุ่นพวกเจ้าเห็นบ่พุ่น โอ้ปลาหลายอยู่เด้นี่ ไปเลยค่ะเดี๋ยวเฮาจะขึ้นเมื่อแล้วค่ะ ไปเลยไปเลย เราจะขึ้นเมื่อเลย เมื่อนะเขาสิได้ลงมาลงหญ้านะคะ เอาหมวกข่อยกระสิหญ้าบัดทีนี้ มันสิปิวมันลม ถึงแล้วค่ะทุกคนเข้ามานะคะ สิฮอดรอบอันนี้ล่ะ อันอยู่เทิงนี่เฮากะสิ ยามแล้วเฮากะสิเอา ขึ้นเมื่อเลยนะคะ มื้อหน้าสิว่าอัน เก็บผักบุ้งไปอัน ให้อัน กระต่ายกิกี้อยู่หมู่อยู่ร้าน บุ้งหลายพี่น้อง ยาม เลยนะคะ ที่ได้บอกว่าให้ที่ได้อันไหน พี่น้องได้หอยกับอีปู ได้บอกหอยกับอีกบปู ก็ลงมาดู น้ำละ พี่น้องข่อยได้ปลาเค็งน้อยอีก <laughs> ข่อยได้ปลาเค็งน้อยอีกแล้วค่ะ กับบักหอย บักหอยกับปลาเค็งน้อย
แค่บอกไฟวะ
เออได้บักหอยกับปลาเค็ง พี่น้องจะเป็นหมัน โอ้คุณ ปลาเล่นดิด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  คุณ
อู้ผู้ตัว
ฮะ เอียง
งู
อยู่ใส่ อยู่ใส่
รอบ
อยู่รอบใส่
นี่
เอาเมียงเกือบกัดกูเนาะ
ไปแล้ว
เอาคนละบายมันเสย บ่เห็น พี่น้อง พี่น้องป้องตายงูเอียงน่ะ
แต่เสื้อ
ว่าจะได้หอยกระปูว่าสั่นข่อยว่าที่ใดได้ พี่น้องงูข่อยบ่เห็น ข่อยบ่เห็นพุ่นน่ะมันเลื่อยขึ้นมาแล้ว ข่อยบ่เห็นมัน ข่อยได้ว่ามีแต่หอยกับปลาเค็งอันนั้นเซย บ่เห็นเนาะ สมพงว่าแม่นอันนี้ บ่เห็นคันแม่นเจ้าของเห็นก็สิทิ่ม ปลางางเดือตายพุ่นนี่เนี่ย ค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราสิขึ้นเมื่อแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะพ่อสวัสดี เอฟ ซี เน่
ครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ในด้วยค่ะพี่น้องช่องแปรเวล ชาแนล นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ